จะมีใครรู้ว่าวันหนึ่งจะเกิดเรื่องราวเลวร้ายขึ้น เมื่อโจรปล้นธนาคารจับตัวพวกเขาไปขังไว้ในคฤหาสน์แห่งหนึ่งเพื่อเป็นตัวประกัน จู่ๆพวกเขาแต่ละคนนั้นก็ได้พบกับเรื่องราวแปลกประหลาด และพบว่าคฤหาสน์แห่งนี้ไม่ได้มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่ใช้มันเป็นที่หลบซ่อนตัว
ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์เรื่องคนปล้นวิญญาณ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครอยากรับฟัง เดี๋ยวเราไปฟังกัน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่วินนี่ที่มาทำธุรกรรมที่ธนาคารแห่งหนึ่ง พร้อมกับเพื่อนสาวที่มีชื่อว่าเอิญซึ่งเอิญนั้นก็เป็นผู้หญิงแรงๆ ค่อนข้างที่จะเปิดเผย ขณะที่เอิญกำลังรอวินนี่ในการทำธุรกรรมอยู่ เอิญได้เหลือบไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่เข้ามาในธนาคาร และเธอก็ถูกใจเขา เธอจึงเดินไปหาผู้ชายคนนั้น หลังจากนั้นเหตุการณ์เลวร้ายก็ได้เริ่มขึ้น เมื่อสองโจรผัวเมียที่มีชื่อว่าบ๊อบบี้และจูเวล ได้วางแผนปล้นธนาคารแห่งนี้ พวกเขาทั้งสองได้สวมหน้ากากและถือปืน บุกจี้ทุกคนที่อยู่ในธนาคาร และให้หมอบลงกับพื้น ซึ่งขณะนั้นพนักงานธนาคารตรงเคาน์เตอร์ ได้กดปุ่มฉุกเฉิน เพื่อเรียกตำรวจให้มาที่นี่ บ๊อบบี้ที่เข้ามาเห็นพอดี เขาจึงนำปืนมาขู่ไว้ และให้พนักงานคนนี้ไปร่วมกับทุกคนที่นอนหมอบอยู่ หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่เชาโชเฟอร์ชาวจีนที่ถูกลูกค้าเรียกมาให้รับที่หน้าธนาคาร ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าด้านในธนาคารนั้นเกิดเหตุอลหม่านกันอยู่ วินนี่จึงใช้โอกาสที่บ๊อบบี้และจูเวลเผลอ เธอจึงนำโทรศัพท์มือถือออกมา และกำลังจะโทรหาตำรวจ แต่จูเวลก็เข้ามาเห็นก่อน และเธอก็บอกให้บ๊อบบี้พาตัวของผู้จัดการธนาคารไปเปิดตู้เซฟเพื่อขนเงินออกมา ซึ่งบ๊อบบี้ก็นำเงินทั้งหมดนั้นมาใส่กระเป๋าเอาไว้ หลังจากนั้นบ๊อบบี้ก็ต้องการตัวประกันเพื่อจะออกจากที่นี่อย่างปลอดภัย เขาจึงจับตัววินนี่และเอิญมาเป็นตัวประกัน และพาขึ้นรถเชาที่จอดอยู่ด้านนอก ซึ่งเชาก็ตกใจมากบ๊อบบี้นำปืนมาขู่เชาและบอกให้เชานั้นขับรถออกไป แต่เชาก็บอกว่าเขาทำไม่ได้บ๊อบบี้จึงบอกว่าถ้าเชาไม่ทำเขาจะฆ่าทิ้ง ด้วยความบ้าระห่ำของจูเวล เธอจึงยื่นตัวออกไปนอกรถ และชักปืนยิงใส่รถตำรวจ จนยางของรถตำรวจแตก แต่ยังมีรถตำรวจอีกหลายคันที่ยังขับตามติดเธออยู่ บ๊อบบี้จึงบอกให้ชาวนั้นหากรถเปลี่ยนเลนจากขวาสุดให้เบี่ยงเลนมาเป็นซ้ายสุด ชาวจึงทำตามที่บ๊อบบี้สั่ง และจังหวะนั้นเอง จูเวลได้นำปืนของเธอ ยิงใส่รถตุกๆที่จอดอยู่ข้างถนน จนมันได้ระเบิดขึ้น จนทำให้รถตำรวจนั้นไม่สามารถตามรถของชาวมาได้ พวกเขาจึงหนีตำรวจได้พ้น บ๊อบบี้บอกให้ชาวนั้นขับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงที่ปลอดภัย หลังจากนั้นบ๊อบบี้ก็มานั่งนับเงินที่เขาปล้นมาได้ และวางปืนไว้ตรงขาของตัวเอง วินนี่จึงใช้จังหวะนั้นแย่งปืนของบ๊อบบี้ออกมา จึงทำให้บ๊อบบี้และวินนี่นั้นแย่งปืนกัน จนปืนนั้นลั่นใส่แขนของชาว จนทำให้ชาวนั้นขับรถเสียหลักจนพุ่งชนกับที่กั้นถนน จนรถนั้นเกิดลอยและพลิกคว่ำเมื่อวินนี่ฟื้นขึ้นมา เธอก็พบว่าทุกคนนั้นยังคงถูกบ๊อบบี้และจูเวลใช้ปืนขู่เป็นตัวประกันอยู่ ซึ่งขณะนั้นเอง ทั้งจูเวลและบ๊อบบี้ก็ได้มองเห็นคฤหาสน์หลังใหญ่หลังหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ พวกเขาจึงคิดว่าจะพาทุกคนเข้าไปหลบซ่อนตัวที่นี่เพื่อความปลอดภัย ส่วนชาวนั้นก็ได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืนในตอนที่วินนี่และบ๊อบบี้นั้นแย่งกัน จูเวลจึงนำปืนมาจ่อไปที่วินนี่ และต่อว่าเธอว่าที่ทุกคนต้องมาอยู่ที่นี่ เป็นเพราะว่าวินนี่นั้นไม่ยอมอยู่เฉยๆและเธอก็บังคับให้วินนี่เข้าไปในคฤหาสน์แห่งนั้น ถ้าไม่ไปเธอจะฆ่าทุกคนทิ้ง ซึ่งคฤหาสน์หลังนี้ก็เป็นคฤหาสน์ที่ใหญ่มากๆ และน่าจะไม่มีคนอยู่ เพราะไม่มีใครเปิดไฟเลย ชาวและวินนี่มาช่วยกันประคองเอิญเพราะว่าเอิญนั้นได้รับบาดเจ็บที่ขา หลังจากที่รถนั้นเสียหลัก เมื่อทุกคนเดินเท้ามาจนถึงหน้าคฤหาสน์จูเวลจึงนำกระบอกปืนมาตีไปที่หน้าของวินนี่จนเธอสลบไป เมื่อเธอฟื้นขึ้นมา ก็พบว่าทุกคนนั้นถูกบ๊อบบี้และจูเวลจับมัดติดกับเสา และเธอก็ถูกบ๊อบบี้ขู่ว่าถ้าเธอไม่อยู่เฉยๆและพยายามคิดหนี เขาจะฆ่าทุกคนให้หมด วินนี่จึงบอกกับบ๊อบบี้และจูเวลไปว่าเอิญได้รับบาดเจ็บสาหัส เธอต้องการไปพบหมอ จูเวล เธอจึงบอกว่าเดี๋ยวเธอจะรักษาเอิญเอง และจะทำให้เอิญนั้นดีขึ้น หลังจากนั้นเธอก็หยิบปลายกระบอกปืนมาทิ่มไปที่แผลของเอิญจนเอิญนั้นกรีดลั่น ชาวได้เห็นอย่างนั้น เขาจึงด่าจูเวลไปว่า เธอเป็นผู้หญิงที่เลวมากๆ หลังจากนั้นจูเวลจึงมานั่งทับลงไปที่ตัวของชาว และเธอก็เล่าเรื่องที่เธอเคยประสบพบเจอมา ว่าเธอนั้นเคยเจอเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายมากกว่านี้ หลังจากที่จูเวลและบ๊อบบี้ได้ออกไป ชาวและวินนี่จึงคุยกันเกี่ยวกับการที่จะต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้ พวกเขาทุกคนจึงมองไปรอบๆห้องว่าจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาตัดเชือกเพื่อให้เขานั้นหนีออกไปได้ ชาวจึงเหลือบไปเห็นแจกันใบหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้ๆ เขาจึงบอกให้เอิญนั้นพยายามยกขาข้างที่เธอเจ็บเขี่ยให้แจกันนั้นล้มลงมาแต่เอิญก็พยายามฝืนตัวเอง และทำจนสำเร็จจนแจกันนั้นร่วงลงกับพื้น และแตกใกล้ๆกับตัวของชาว ชาวจึงใช้ขาของตัวเองนั้นเขี่ยเอาเศษแจกันจนเขาสามารถคว้ามันออกมาได้ และชาวก็ใช้เศษแจกันนั้นตัดเชือกจนขาด และช่วยแก้เชือกให้กับวินนี่ วินนี่จึงนำผ้าไปพันที่แผลของเอิญ วินนี่และชาวจึงช่วยกันพาตัวเอิญออกมา ส่วนบ๊อบบี้และจูเวลก็เข้าไปในห้องนอนและก็ทำการสะบัดเฮกันอย่างเมามัน ซึ่งขณะนั้นวินนี่และเชาก็กำลังแอบดูทั้งคู่นั้นสะบัดเฮกันอยู่ และพวกเขาก็นำผ้าผืนหนึ่งมาวางไว้ และนำเอิญมานอนไปที่ผ้าผืนนั้น และลากตัวของเอิญเข้ามาในห้องห้องหนึ่งเพื่อหลบมุมไม่ให้บ๊อบบี้และจูเวลนั้นตามมาเจอ เชาจึงหยิบตะเกียงที่อยู่ใกล้ๆขึ้นมาจุดไฟ เพราะว่าในห้องนั้นมันมืดมาก วินนี่จึงบอกให้เอิญนั้นอยู่ตรงนี้เงียบๆก่อน และเธอกับเชาจะออกไปข้างนอกเพื่อหาคนมาช่วย และวินนี่ก็สัญญากับเอิญว่าเธอจะกลับมา หลังจากนั้นทั้งเชาและวินนี่จึงวิ่งลงมาด้านล่าง และมาหยุดอยู่ตรงนาฬิกาเรือนหนึ่ง ซึ่งณตอนนี้เป็นเวลาเกือบ5 ทุ่มแล้ว พวกเขาทั้งคู่จึงตัดสินใจวิ่งออกจากคฤหาสน์มา ส่วนเอิญที่ไม่สามารถขยับขาของตัวเองได้ เธอก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ อยู่ทางด้านนอกของห้อง เธอจึงพยายามเรียกวินนี่ พอคิดว่าวินนี่นั้นกลับมา แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบรับอะไรเลย เธอจึงหยิบตะเกียงขึ้นมา และนำมาส่องดูว่าเป็นเสียงของใคร แต่เธอก็ไม่ได้เห็นใครตรงด้านหน้าของเธอ เมื่อเธอลดตะเกียงลง เธอก็พบกับผีผู้หญิง ที่จู่ๆก็โผล่มาให้เธอเห็น วินนี่ตกใจกลัวมาก เธอจึงพยายามขยับตัวของเธอหนีไป ส่วนเชาและวินนี่ที่วิ่งหนีออกมาจากคฤหาสน์ได้ พวกเขาจึงพยายามหาทางออกจากที่นี่ และพยายามหาคนช่วยเหลือ จนพวกเขานั้นได้เห็นแสงสว่าง และคิดว่านั่นจะนำทางไปสู่ถนนได้ พวกเขาจึงวิ่งเข้าไปที่แสงสว่างนั้น แต่จู่ๆพวกเขาก็วิ่งวนกลับมาที่คฤหาสน์หลังนี้ที่เดิม และเมื่อเขาหันหลังไป ก็พบว่าแสงนั้นได้หายไปแล้ว และมีใครบางคนที่สวมฮู้สีแดง เดินออกมาจากเงามืดทำให้ทั้งชาวและวินนี่นั้นตกใจ พวกเขาจึงตัดสินใจวิ่งกลับเข้ามาในคฤหาสน์ส่วนเอิญนั้นก็พยายามใช้ตะเกียงสาดส่องไปดูรอบๆห้อง แต่ด้วยความที่มันมืดมาก เธอจึงไม่เห็นใครที่อยู่ใกล้ๆเธอเลย และจู่ๆก็มีผีมาปรากฏที่ด้านหลังของเอิญส่วนวินนี่และเชาเมื่อเข้ามาในคฤหาสน์ได้ พวกเขาก็รีบปิดประตู เพราะกลัวว่าใครบางคนที่อยู่ด้านนอกนั้น ซึ่งน่าจะเป็นผี อาจจะตามเข้ามาในคฤหาสน์ได้ หลังจากนั้นวินนี่จึงกลับเข้ามาในห้องที่เอิญอยู่ แต่เธอก็ไม่พบเอิญและไม่รู้ว่าเอิญนั้นหายไปไหน ทั้งวินนี่และเชาจึงพยายามตามหาตัวเอิญและสำรวจไปรอบๆคฤหาสน์และเชาก็ได้มาเจอกับขวดแชมเปญที่ตั้งอยู่ ซึ่งเป็นขวดที่เก่ามากๆ ซึ่งน่าจะตั้งอยู่นานแล้ว เมื่อเขาสัมผัสไปที่ขวดแชมเปญนั้น จู่ๆก็มีภาพอะไรบางอย่าง แวบเข้ามาในหัวของเชา ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นภาพอะไรกันแน่ เรื่องราวตัดมาที่บ๊อบบี้และจูเวล หลังจากที่เขาทั้งคู่นั้นสบายเฮกันจนเสร็จสิ้น จูเวลจึงมาชวนชาวคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์หลังจากนี้ พวกเขาได้เงินมาแล้วบ๊อบบี้จะทำอะไรต่อไป ส่วนวินนี่ เธอบอกว่าเธอนั้นอยากจะมีลูกสักคน แต่ชาวนั้นก็บอกว่าเขานั้นยังไม่อยากมี เขายังไม่ได้คิดเรื่องนั้น และคิดว่าได้เงินมา เขาจะไปเสวยสุขอยู่ที่ปารีสและยังจะไม่มีลูกอย่างเด็ดขาด จนทำให้จูเวลนั้นรู้สึกผิดหวังในตัวของบ๊อบบี้ เพราะเธอนั้นอยากมีลูกเป็นของตัวเอง ส่วนชาวและวินนี่ที่กำลังสำรวจอะไรอยู่ด้านนอก เพื่อจะหาอาวุธมาป้องกันตัว จู่ๆโคมไฟที่ตั้งอยู่ก็ร่วงหล่นลงมา วินนี่จึงเดินเข้าไปดู และพบกับกรอบรูปกรอบรูปหนึ่ง ซึ่งในรูปนั้นเป็นรูปของชายหญิงคู่หนึ่งที่ยืนคู่กัน แต่ใบหน้าของเขาทั้งคู่นั้นเบลอมากๆ เพราะว่ารูปนี้มันน่าจะเก่ามากแล้วจริงๆ ซึ่งขณะนั้นเอง วินนี่และเชาได้ยินเสียงของเอิญที่เรียกให้วินนี่ช่วยด้วย ซึ่งเป็นเสียงที่ดังมาจากทางด้านบน วินนี่และเชาจึงวิ่งตามเสียงนั้นไป แต่แล้วบ๊อบบี้ก็เดินออกจากห้องมา แต่เชานั้นดึงวินนี่ให้หลบบ๊อบบี้ได้ทัน จนทำให้บ๊อบบี้นั้นไม่เห็นว่าทั้งคู่นั้นหนีออกมาได้แล้ว เชาและวินนี่จึงเดินตามเสียงของเอิญมา จึงมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูห้องหนึ่ง ซึ่งประตูนั้นก็ถูกล็อกเอาไว้ แม้เชาจะพยายามดึงเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่ออก บ๊อบบี้เขาเดินออกมาเล่นยาที่ด้านนอก ซึ่งขณะที่เขากำลังเล่นยาอยู่นั้น เขาสังเกตเห็นว่ามีคนนั้นเดินผ่านไปผ่านมาอยู่ทางด้านนอก เขาจึงยกปืนขึ้นมาขู่ แต่แล้วเขาก็ไม่ได้พบใคร ส่วนเชาก็พยายามจะพังประตูเข้าไป โดยหยิบรูปปั้นหุ่นนางรำเข้ามาทุบประตู แต่ก็ไม่สามารถพังประตูเข้าไปได้ เชาจึงบอกกับวินนี่ไปว่าเราคงต้องหากุญแจเพื่อมาเปิด เพื่อช่วยเอิญออกมา ส่วนจูเวลที่นอนอยู่ในห้องนอน เธอก็ได้ยินเสียงหน้าต่างที่เปิดปิดเอง เพราะด้านนอกนั้นมีลมแรงเหมือนฝนจะตก เธอจึงเดินไปตรงที่หน้าต่าง เพื่อต้องการจะปิดมัน เมื่อเธอมองออกไปข้างนอก เธอก็พบว่ามีใครบางคนที่สวมฮู้ดสีแดงยืนอยู่ข้างนอก จูเวล เธอจึงหยิบปืนออกมา และเล็งไปที่คนคนนั้น แต่เธอก็พบว่าไอ้ฮู้ดแดงนั้นไม่ได้หายไปแล้ว จูเวลจึงเรียกบ๊อบบี้ให้มาดู บ๊อบบี้จึงบอกว่าเขาไม่เห็นใคร และบอกว่าจูเวลนั้นคิดมากไปเอง และจู่ๆพวกเขาทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงดังมาจากทางด้านนอก ทำให้บ๊อบบี้และจูเวลถือปืนและเดินออกมาข้างนอกว่ามันเป็นเสียงอะไร ซึ่งนั่นเป็นเสียงของชาวและวินนี่ แต่พวกเขาก็หลบที่ใต้เตียง จนทำให้บ๊อบบี้และจูเวลนั้นไม่เห็น จูเวลจึงเดินเข้ามาในห้องที่พวกเขานั้นถูกจับมัดไว้ แต่ก็พบว่าทั้ง3คนนั้นหนีไปได้แล้ว ชาวจึงใช้จังหวะที่บ๊อบบี้นั้นเผลอ จึงพุ่งตรงเข้าทำร้ายบ๊อบบี้ แต่ก็ไม่สามารถสู้บ๊อบบี้ได้ วินนี่จึงหยิบปืนที่บ๊อบบี้นั้นทำร่วงเอาไว้ และใช้ปืนนั้นขู่ไปที่บ๊อบบี้ และวินนี่ก็พูดออกไปทางน้ำตาว่าให้บ๊อบบี้นั้นเอากุญแจมาให้กับเธอ เพราะว่าบ๊อบบี้นั้นจับเอิญไปขังไว้ในห้อง ซึ่งบ๊อบบี้ก็พยายามปฏิเสธ และบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง เขาไม่ได้ขังใครเอาไว้ในห้องนั้นทั้งนั้น ซึ่งขณะนั้นจูเวลก็ถือปืนเข้ามา และเล็งไปที่วินนี่ และเธอก็ขู่วินนี่ไปว่าวินนี่นั้นไม่กล้ายิงเธอหรอก แต่มันก็ไม่ใช่อย่างที่จูเวลคิด เพราะหลังจากที่จูเวลพูดจบวินนี่เธอก็ลั่นไกใส่จูเวลทันที จนจูเวลนั้นล้มลงด้วยความโกรธของบ๊อบบี้ที่แฟนของเขาถูกยิง เขาจึงหยิบปืนในมือของจูเวลและไล่ยิงชาวกับวินนี่ ชาวกับวินนี่จึงวิ่งเข้ามาหลบในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่ชาวนั้นเข้าปะทะกับบ๊อบบี้จนทำให้บาดแผลที่เขาถูกยิงที่แขนนั้นเจ็บมากขึ้น และมีเลือดไหลออกมา ซึ่งห้องที่เชาและวินนี่นั้นได้หนีเข้ามานั้น เป็นห้องที่บ๊อบบี้และจูเวลเข้ามานอนกันนั่นเอง วินนี่เธอจึงหยิบโทรศัพท์ของบ๊อบบี้เพื่อต้องการจะโทรแจ้งตำรวจ แต่โทรศัพท์นั้นก็ไม่สามารถโทรออกได้ วินนี่เธอจึงเลือกมาทำแผลให้กับเชา ส่วนบ๊อบบี้นั้นที่ไม่สามารถเข้าห้องมาจัดการกับทั้งสองคนได้ เขาจึงวิ่งลงไปข้างล่าง เพื่อดูแลจูเวลที่ถูกยิง เขาจึงนำเหล้ามาล้างแผลให้กับจูเวล ซึ่งวินนี่ก็นำเหล้ามาล้างแผลให้กับเชาเช่นเดียวกัน และเธอก็นำผ้ามาผูกไปที่แขน เพื่อห้ามเลือดให้กับเชา เมื่อทั้งสองคนนั้นได้โดนตัวกัน จู่ๆเชาเขาจึงได้เห็นภาพแปลกประหลาดอะไรอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นภาพของชายหญิงคู่หนึ่ง และภาพก็เปลี่ยนไป เป็นภาพของผีตัวหนึ่งที่ค่อยๆคลานออกมาจากอ่างอาบน้ำ และวินนี่ก็ปลุกเชาให้คืนสติขึ้นมา บ๊อบบี้ก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าห้อง ซึ่งเป็นห้องเดียวกับที่วินนี่และเชานั้นได้ยินเสียงเอิดออกมา ซึ่งบ๊อบบี้ก็พยายามจะพังประตูนั้นเข้าไป จู่ๆก็มีผีคนแก่มาปรากฏที่ด้านหลังของบ๊อบบี้และตะโกนใส่หูของบ๊อบบี้ด้วยความตกใจของบ๊อบบี้เขาจึงหันหลังไปด้วยความหวาดกลัว แต่แล้วเขาก็ไม่พบใครเลยบ๊อบบี้จึงก้มมองดูที่ด้านล่าง ซึ่งมีรูของประตูอยู่ แต่ด้านในมันมืดมาก จนเขาไม่สามารถมองเห็นว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน ส่วนเชาที่เริ่มเห็นภาพหลอนหลายๆครั้ง เขาจึงมาที่อ่างล้างหน้า และนำน้ำมาพรมไปที่หน้า ซึ่งขณะนั้นเองเชาได้ยินเสียงผู้ชายของผู้หญิงคู่หนึ่งที่กำลังสบายเฮกันอยู่ เขาจึงค่อยๆเดินไป และทำการเปิดม่าน เพื่อดูว่าเสียงที่เขาได้ยินนั้นเป็นเสียงของใคร เมื่อเขาเปิดม่านออก เขาก็ได้เห็นว่าเสียงของผู้หญิงคนนั้นเป็นเสียงของวินนี่นั่นเอง และผู้ชายที่กำลังสบายเฮกับวินนี่อยู่ นั่นก็คือตัวของเชาเอง จนทำให้เชานั้นตกใจมากๆ จนหลุดออกจากภาพหลอนนั้น ส่วนวินนี่ก็เดินสำรวจไปรอบๆห้อง จนเธอได้เห็นตุ๊กตาชายหญิงที่กำลังโอบกอดกัน ซึ่งเป็นตุ๊กตาที่ใช้ปักไปตรงกล่องดนตรี เมื่อเธอหยิบไปที่ตุ๊กตาตัวนั้น วินนี่เธอก็ได้เห็นภาพอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่ชุดที่สวยงาม เป็นชุดสีแดง เธอจึงหยิบตุ๊กตาคู่นั้นลงไปปักที่กล่องดนตรี และเธอก็นั่งฟังเสียงกล่องดนตรี ซึ่งขณะนั้นก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว หลังจากนั้นจูเวลที่กำลังนอนบาดเจ็บอยู่ เธอก็ได้ยินเสียงเด็กที่เหมือนกำลังเล่นอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆตัวเธอ เมื่อเธอหันไปดู เธอก็พบว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นลูกโป่งอยู่ และเด็กผู้หญิงคนนั้นก็เรียกให้จูเวลเข้าไปหา จูเวลจึงลุกออกจากโซฟาและเดินเข้าไปหาเด็กผู้หญิงคนนั้น ซึ่งเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆดึงลูกโป่งที่เธอถือ และเธอก็ทำการบีบลูกโป่งด้วยมือของตัวเองจนแตก และเมื่อถึงลูกโป่งลูกสุดท้าย เธอก็บีบมันจนแตกเช่นเดียวกัน หลังจากที่ลูกโป่งลูกนั้นแตกลงไป ไฟภายในบ้านก็ดับลง และเด็กผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งออกจากประตูไป จูเวลจึงเดินตามเด็กผู้หญิงคนนั้นออกจากประตูไป และเธอก็พบกับม้านั่งตัวหนึ่งที่มันโยกเอง จูเวลจึงคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นนั่งเล่น เมื่อเธอเดินเข้าไปดูที่ม้านั่งนั้น เธอกลับไม่พบกับใครเลย และเห็นว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นมุดเข้าไปใต้เตียง จูเวลจึงก้มไปดูใต้เตียง แต่ก็พบว่าใต้เตียงนั้นไม่มีใครอยู่ และจู่ๆของเล่นที่เป็นม้าหมุนมันก็เปิดติดขึ้นเอง จูเวลจึงหยิบมันขึ้นมาดู และเธอก็พบว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นที่เธอกำลังตามหา เดินผ่านหลังเธอไป จูเวลจึงเดินออกไปตามเด็กผู้หญิงคนนั้น เข้ามาในห้องห้องหนึ่งและเปิดตู้เสื้อผ้าออกเพราะคิดว่าเด็กผู้หญิงอยู่ในนี้ แต่เมื่อเธอเปิดออกมาแล้ว เธอกลับไม่พบใคร แต่เมื่อเธอหันกลับมา เธอก็พบว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นมานั่งอยู่ตรงเก้าอี้ที่ด้านหลังของเธอ ซึ่งจู่ๆเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ร้องกรีดขึ้นมาเสียงดัง แล้วก็มีใครบางคนนำกระสอบมาคลุมที่หัวของเธอ จนทำให้จูเวลนั้นรู้สึกตกใจ ซึ่งขณะนั้นเอง ผีที่สวมผ้าคลุมสีแดง ก็ปรากฏตัวที่ด้านหลังของเธอ และตัวมันก็ค่อยๆลอยขึ้น เมื่อจูเวลหันมา ผีผ้าคลุมสีแดงนั้นก็พุ่งตรงเข้าหาตัวของจูเวลทันที จนจูเวลนั้นกรีดลั่นบ้าน บ๊อบบี้ที่อยู่ที่ด้านบน เขาจึงรีบวิ่งลงมา เพื่อดูว่าจูเวลนั้นเป็นอะไรหรือเปล่า ส่วนวินนี่ เธอก็จะออกไปจากห้องเพื่อไปตามหาเอิญแต่ชาวนั้นก็ไม่ให้วินนี่ออกไป และบอกกับวินนี่ว่ามันอันตรายมาก เขาจะไม่ยอมให้วินนี่นั้นออกไปเสี่ยงเด็ดขาด เมื่อบ๊อบบี้ลงมาด้านล่าง เขาพยายามตามหาจูเวล แต่ก็ไม่พบจูเวล ส่วนวินนี่และชาว พวกเขาก็ได้พบกับอะไรบางอย่างที่มันแปลกประหลาด นั่นก็คือประตูตู้เสื้อผ้านั้นขยับเอง ทั้งชาวและวินนี่จึงกลั้นใจไปเปิดประตูตู้เสื้อผ้านั้น และพบกับชุดสีแดง ซึ่งเป็นชุดของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นชุดเดียวกันกับที่ทั้งชาวและวินนี่ได้เห็นในภาพหลอนจนวินนี่นั้นนึกถึงว่าชุดชุดนี้มันคล้ายกับชุดของผู้หญิงที่เป็นตุ๊กตาบนกล่องดนตรีนั่นเลย ซึ่งขณะนั้นเองบ๊อบบี้ก็ใช้มือทั้งสองข้างทะลุกำแพงห้องเข้ามา และจับตัวของวินนี่ไว้ ชาวนั้นจึงเข้ามาช่วยวินนี่และดึงวินนี่ออกจากมือของบ๊อบบี้ไปได้ และพวกเขาก็วิ่งหนีออกจากห้องไป บ๊อบบี้จึงพังกำแพงห้องนั้นเข้ามา และตามไล่ล่าวินนี่กับชาว ซึ่งเขาก็คว้าตัวของวินนี่เอาไว้ได้ และบีบคอวินนี่หวังต้องการจะให้เธอตายเพราะคิดว่าทั้งสองคนนั้นทำอะไรกับจูเวล ชาวจึงหยิบปืนของบ๊อบบี้ขึ้นมาและขู่ไปที่บ๊อบบี้ แต่บ๊อบบี้นั้นก็ไม่กลัว และท้าให้ชาวนั้นยิงเลย ซึ่งชาวนั้นก็กลัวยิงไปโดนวินนี่ เขาจึงหยิบขวดเข้ามาและตีไปที่หัวของบ๊อบบี้ และเข้าต่อสู้กับบ๊อบบี้ จนทั้งสองคนนั้นพลัดตกลงมาจากชั้นสองและตัวของชาวก็ทับตัวของบ๊อบบี้จนทำให้ชาวนั้นไม่เป็นอะไร ส่วนบ๊อบบี้นั้นก็สลบไป วินนี่เธอจึงหยิบกุญแจที่ร่วงอยู่กับพื้นขึ้นมา และคิดว่ากุญแจนั้นเป็นกุญแจที่จะเปิดเข้าไปช่วยเอิญได้ เมื่อเช้าแล้ววินนี่ได้เดินออกไปบ๊อบบี้ก็ฟื้นขึ้นมา และเขาก็ตามไล่ล่าชาวและวินนี่ต่อ ซึ่งวินนี่กำลังจะนำกุญแจไปเปิดประตูบานนั้น ที่เธอได้ยินเสียงเอิญนั้นเรียกให้ช่วยเหลือ แต่ชาวก็เข้ามาขวางวินนี่เอาไว้ และบอกว่าเขาจะไม่ยอมให้วินนี่นั้นเปิดประตูบานนั้นเด็ดขาด เพราะเขาไม่รู้ว่าด้านหลังประตูนั้นมันมีอะไรกันแน่ ซึ่งขณะนั้นเองบ๊อบบี้ก็ตามไล่ยิงทั้งคู่เข้ามา จนทำให้ชาวนั้นยอมให้วินนี่นั้นเปิดประตูเข้าไป เมื่อเขาทั้งคู่เข้ามาในห้องนี้ เขาจึงรีบล็อกประตูเพื่อไม่ให้บ๊อบบี้เข้ามาได้บ๊อบบี้จึงพยายามพังประตูเข้ามา แต่ก็ไม่สามารถทำได้ ซึ่งจู่ๆเขาได้ยินเสียงของใครบางคนอยู่ที่ด้านหลังของเขา เขาจึงหันไปดู และพบว่ามีใครบางคนนอนอยู่ที่พื้น และมีผ้าคลุมสีแดงคลุมตัวอยู่ ขณะที่เขากำลังจะไปดึงผ้าคลุมนั้นออก เพื่อดูว่าใครนั้นนอนอยู่ตรงนี้ จู่ๆก็มีผีโผล่เข้ามา ซึ่งเป็นผีของผ้าคลุมสีแดงนั่นเองและมันก็พุ่งเข้าบีบคอบ๊อบบี้ จนบ๊อบบี้นั้นร้องลั่น เมื่อชาวและวินนี่ได้เข้ามาที่ห้องห้องนั้น พวกเขาจึงเริ่มสำรวจห้องและตามหาเอิญแต่ก็ไม่พบตัวของเอิญเลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในห้องนี้ มันทำให้ชาวและวินนี่คุ้นๆเหมือนว่าพวกเขานั้นเคยอยู่ที่นี่มาก่อน และจู่ๆภาพในอดีตที่เคยเกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้ ก็ปรากฏให้ชาวและวินนี่ได้เห็น พวกเขาจึงเห็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นที่นี่ ซึ่งตัวของวินนี่ในอดีตก็เคยอยู่ที่คฤหาสน์แห่งนี้ด้วย และในอดีตวินนี่กับเอิญก็เป็นเพื่อนกัน ซึ่งบรรยากาศในวันนี้เป็นงานเลี้ยงฉลองให้กับท่านขุนเจ้าของคฤหาสน์ซึ่งตัวของเอิญและวินนี่ เธอทั้งคู่นั้นกำลังวางแผนจะทำอะไรบางอย่าง ซึ่งตัวของชาวในอดีตชาติก็เคยอยู่ที่คฤหาสน์แห่งนี้ด้วยเหมือนกัน ชาวเป็นคนรับใช้ของท่านขุน ซึ่งตัวของวินนี่นั้น เธอเป็นภรรยาของท่านขุนนั่นเอง ไม่ใช่เพียงแค่พวกเขาทั้ง3คนที่เคยอยู่ในอดีต ส่วนบ๊อบบี้และจูเวลก็เคยอยู่ในอดีตคฤหาสน์หลังนี้เช่นเดียวกัน หลังจากนั้นท่านขุนก็ออกมาพูดกับแขกทุกๆคน ขอบคุณที่มาร่วมงาน และพูดสรรเสริญภรรยาของตัวเอง ว่าถ้าเขาไม่มีภรรยาคนนี้ ชีวิตของเขาก็คงจะไม่มีความสุขขนาดนี้ และท่านขุนก็ให้ทุกคนนั้นยกแก้วขึ้นมา และดื่มไปด้วยกัน หลังจากนั้นท่านขุนก็กระอักเลือดออกมา เพราะเขาโดนวางยาพิษไว้นั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์ยังไม่ทันได้คลี่คลาย จูเวลและบ๊อบบี้ก็คว้าปืนขึ้นมา และยิงกราดใส่ทุกคนในงาน จนทุกคนนั้นเสียชีวิตหมด เหลือเพียงแค่คนที่รู้เห็นเป็นใจกับเรื่องนี้เท่านั้น จูเวลเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มานั่งร้องไห้กับศพที่พ่อได้ถูกพวกเธอนั้นยิงตาย จูเวล จึงเข้ามาอุ้มเด็กผู้หญิงคนนี้มานั่งที่ตัก และเธอก็หยิบผ้ามารัดคอเด็กผู้หญิงคนนี้จนเสียชีวิต ซึ่งเธอนั้นก็ไม่อยากทำ แต่เธอก็ไม่สามารถปล่อยให้ใครหลุดรอดไปได้ หลังจากนั้นทั้งชาวและวินนี่ก็หลุดออกจากภวังค์ในอดีต ชาวเขาจึงหยิบมีดขึ้นมา และบอกว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะเขาเองและเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นเพราะวินนี่ด้วยเรื่องราวจึงย้อนกลับไปในอดีตจนทำให้เราได้รู้ว่าทั้งวินนี่และชาวในอดีตนั้นพวกเขาได้เล่นชู้กันและแอบมาทำการสบาเดเฮกันลับหลังท่านขุนซึ่งชาวนั้นก็คือคนที่วางยาพิษท่านขุนนั่นเองชาวรับไม่ได้กับความทรงจำในอดีตที่เขาได้เห็นเขาจึงวิ่งหนีวินนี่ออกไป วินนี่จึงวิ่งตามชาวลงมาและพยายามเรียกชาวให้ชาวนั้นหยุดซึ่งจู่ๆร่างของชาวก็ลอยชนกำแพงออกไป วินนี่จึงรีบวิ่งตามชาวออกไป จนเธอได้พบว่าชาวนั้นถูกเศษไม้แทงอยู่ที่ท้องก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาได้ยื่นมีดที่อยู่ในมือให้กับวินนี่และความทรงจำในอดีตก็ค่อยๆกลับคืนมาให้วินนี่นั้นได้รับรู้ว่าวินนี่นั้นก็คือหนึ่งในคนร้ายที่เป็นคนวางแผนฆ่าท่านขุนและให้บ๊อบบี้กับจูเวล ปล้นทุกคนในงานและฆ่าทุกคนในงานทิ้งวินนี่นั้นก็ซ้อนแผนหักหลังบ๊อบบี้และจูเวลอีกทีหนึ่งเธอได้ทุบหัวบ๊อบบี้และจูเวลจนสลบไปเมื่อเขาได้ฟื้นขึ้นมานั้นก็พบว่าตัวเองนั้นถูกมัดติดกับเสาแล้วซึ่งไม่เพียงแค่จูเวลและบ๊อบบี้เท่านั้นแต่เป็นตัวของเอิร์นด้วยซึ่งถูกเพื่อนรักอย่างวินนี่นั้นหักหลังวินนี่เธอจึงบอกลาทั้ง3คนนั้นและทำการจุดไฟเผาคฤหาสน์แห่งนี้ด้วยเสียงเรียกร้องของทั้ง3คนที่กำลังจะตายในกลองไฟ แต่วินนี่ก็ไม่สนใจกับเสียงเหล่านั้นเธอหันมาหาเชาและนำมือไปจับไปที่ใบหน้าของเชาและขอบคุณเชาที่คอยอยู่ข้างๆเธอและจู่ๆเธอก็หยิบมีดขึ้นมาและแทงไปที่ท้องของเชาแล้วก็บิดมีดนั้นเพื่อต้องการให้แน่ใจว่าเชาจะไม่รอดไปได้และสุดท้ายวินนี่เธอก็นำเงินทั้งหมดที่บ๊อบบี้และจูเวลปล้นมาได้ไปเป็นสมบัติของตัวเองเมื่อวินนี่ได้รู้เรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นเธอจึงรู้สึกเสียใจและรู้สึกผิดกับสิ่งที่เธอนั้นเคยได้ทำเอาไว้ซึ่งขณะนั้นเองผีผ้าคลุมสีแดงก็เดินเข้ามาใกล้ๆตัวของเธอและเรื่องราวก็เผยให้เราได้เห็นว่าในตอนที่รถของชาวนั้นเสียหลักและพุ่งชนต้นไม้วินนี่ก็เดินออกมาจากรถซึ่งมีเพียงวินนี่คนเดียวเท่านั้นที่รอดออกมาได้ส่วนชาวเอิร์นจูเวลและบ๊อบบี้ได้เสียชีวิตคาที่บนรถคันนั้นซึ่งก็คล้ายๆเหตุการณ์ในอดีตที่เอิร์นบ๊อบบี้และตัวของชาวเองได้ตายในคฤหาสน์แห่งนี้ส่วนวินนี่นั้นก็ได้รอดเพียงแค่คนเดียววินนี่จึงพยายามวิ่งหนีผีฮูดแดงตัวนั้น เพื่อต้องการจะออกจากคฤหาสน์หลังนี้แต่ประตูมันก็ไม่สามารถเปิดออกได้ซึ่งผีฮูดแดงก็มายืนอยู่ตรงด้านหลังของเธอเมื่อเธอหันมาก็พบว่ามันหายตัวไปแล้วและจู่ๆไฟก็ค่อยๆดับลงวินนี่จึงหยิบไม้ขีดไฟขึ้นมาและจุดไฟเพื่อให้มีแสงสว่างซึ่งขณะนั้นเองตัวของวินนี่ก็ถูกลากเข้าไปในความมืดและเธอก็กรีดลั่นซึ่งแน่นอนว่าถึงวินนี่นั้นจะรอดมาได้เพียงคนเดียวก็ถูกผีฮูดแดงนั้นตามไล่ล่าและจัดการเธอและพวกเขาทุกคนนั้นก็ได้กลับมาเกิดในชาติใหม่ซึ่งเหตุการณ์มันก็คล้ายๆเดิมวินนี่และเอิร์นยังคงเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมซึ่งพวกเขา ก็มาอยู่บนรถประจำทางสายหนึ่ง ซึ่งเอิญก็ได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งที่หน้าตาดีที่นั่งอยู่ทางท้ายรถ เธอจึงเดินไปอ่อยผู้ชายคนนั้น เหมือนกับตอนเริ่มเรื่องในธนาคาร ที่เธอก็ทำเช่นนี้เหมือนกัน ส่วนรถคันนี้ก็มีบ๊อบบี้และจูเวลที่นั่งอยู่บนรถคันนี้ด้วย ไม่แน่ พวกเขาอาจจะวางแผนปล้นรถคันนี้อีกก็เป็นได้ เหมือนในทุกๆชาติที่เขาเคยทำ ส่วนชาวนั้นก็มาปรากฏตัวบนรถคันนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งขณะนั้นเอง มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงด้านหน้าของรถ เขาเหมือนเห็นอะไรบางอย่างตรงด้านหลัง เมื่อเขาพยายามมองไป สิ่งที่เด็กผู้ชายคนนี้ได้เห็นนั้น ก็คือผีฮูดแดง ที่ยืนอยู่ตรงด้านหลังของรถ ซึ่งแน่นอนว่าไอ้ผีตัวนี้มันยังคงตามติดพวกเขาทั้ง 5 คน ไม่ว่าจะชาติไหน มันก็ยังคงตามไปเรื่อยๆ และเรื่องราวคนปล้นวิญญาณก็ได้จบลง และผมจะขอสรุปสั้นๆให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วกันนะครับ เมื่อในอดีตชาติ วินนี่และชาวนั้นเคยคบชู้กัน และวางแผนร่วมด้วยกับเอิญบ๊อบบี้และจูเวล ที่จะทำการฆ่าท่านขุน และปล้นทุกคนในงาน แต่สุดท้ายวินนี่ก็หักหลังทั้ง 4 คนนั้น และทำการฆ่าชาวและเผาทุกคนให้ตายทั้งเป็น ส่วนเธอนั้นก็รอดมาเพียงคนเดียว เมื่อพวกเขาได้กลับชาติมาเกิด เหตุการณ์มันก็คล้ายๆเดิม เริ่มต้นด้วยการปล้นธนาคาร และเมื่อรถเสียหลัก ทุกคนก็ได้เสียชีวิตตายคาที่บนรถ ส่วนวินนี่ก็ได้รอดมาเพียงแค่คนเดียว ส่วนไอ้ผีฮูดแดงนั้น อาจจะคล้ายกับยมทูตที่ต้องการจะให้วินนี่นั้นรับกรรมกับสิ่งที่เธอได้ทำ และยังคงติดตามพวกเขาทั้ง 5 คนนั้น ไปในทุกภพทุกชาติ ซึ่งตอนจบผีฮูดแดงนี้ มันก็ยังคงตามติดทั้ง 5 คนนั้น ขึ้นมาบนรถประจำทางอีกด้วย เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป